สถานีบริการน้ำมันปตทหรือปั๊มปตทที่แยกแจระแมจังหวัดอุบลราชธานี ก็แวะมาเพิ่มพลังให้คนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ เคาะระฆังก๋วยเตี๋ยวหมูหมัก กระดูกเล้ง นี่ เข้าไปชิมกันเราดูครับ นี่ครับอาหารเที่ยงเราวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเคาะระฆัง ก๋วยเตี๋ยวหมูหมักเส้นเล็ก
พี่อยู่ช่องอะไรคะ
ไอ้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวครับผม
จะไปกดติดตาม
กดติดตามด้วยวันนี้มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุยังไม่ถึงเลย
อ๋อยังไม่ถึงเหรอคะ
ครับผม อ่ะอู้เข้มข้น อ่า อืม น้ำซุปอร่อย อ่า เนี่ยหมูหมัก เส้นเล็ก มาที่จังหวัดอุบลก็แวะมานะครับแวะเข้ามาชิมนะครับ มาลองดูแล้วนะครับอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวเคาะระฆัง ที่ปตทแจระแม ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มาแวะใช้บริการนะครับ เคาะระฆัง นะครับ แยกแจระแมจังหวัดอุบลราชธานี ประมาณนี้ครับ